นั่นแน่มาแล้วหัก
เซี่ยวลิมจี้
ใครกินเนื้อหมาของข้าก็ไม่ละเว้นแน่
ฝึกกังฟูไม่ได้แล้วอยู่วัดสลิมทำไมกันล่ะ
เราเป็นพระจะต้องมีเมตตากรุณาแต่กับคนร้าย ตีมันให้ตาย
ท่านไปเลย
เอามันลงจากดอยซะ
อาจารย์ถ้ามีคุณยิ่งใหญ่เจ้าว่าจะชีวิตข้าเอาไว้เซาหลินมีพระคุณต่อข้าอย่างใหญ่หลวงข้าไม่จะปล่อยให้ท่านรับกรรมได้
เจ้าอาวาสเจ้าอาวาส
สิน้องหัวเหยียนเต้คอยจับเจ้าอยู่นะเจ้าไปซะ
ไม่ได้หรอกเมื่อข้าทำต้องรับผิดชอบสิ เฮ้ยย่า ย่าเฮ้ย
อย่าฆ่าพวกเขา
อาจารย์จับโจรชั่วช้ามาหิตพวกนี้ไม่มีสัจจะหรอก
ศีลข้อหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เจ้าทำได้ไหม กบฏสั่งกรีธาทัพโจมตีเซาหลิน
เซี่ยวลิมจี้